ไม่ขอแรงกว่าใครฮะขอแค่แรงกว่าเดิมก็พอแล้ว ชื่อนายจิรวัฒน์นนทภาครับผมช่างปลายครับ
ครับผม อ่าเปิดอู่ มานานแล้วกี่ปีครับ
เปิดมา ห้าปีครับผมตอนแรกเปิด เปิดอู่เฉพาะขายอินเตอร์ซิ่งอย่างเดียวเลยอะแล้วไปไปมามาเหมือน งานมันบังคับไม่ต้องมาทำแนวซ่อม service อะไรอย่างนี้ด้วยครับพี่
เรียนจบที่ไหนมาฮะ
อ่าเรียนโรงเรียนปากเกร็ดมาครับจบมสามครับ
อ่าฮะแล้วเข้ามาคุกคีทำ
อ่าคลุกคลีประมาณอายุยี่สิบได้ครับก็เริ่มจาก ขายอินเตอร์ทาง กลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นขับเป็นรถดีแม็กเก่าอ่ะพี่
อ่าแล้วก็ไล่ขายอินเตอร์
ใช่ใช่ครับผม
อ่าฮะขายเป็นไงบ้าง
โอ้ช่วงนั้นขายดีมากเลยครับพี่ช่วงรีโวตัวแรกๆออกมาช่วงนั้น
เป้าหมายครับของเรา
เป้าหมายเหรอพี่ ก็อยากมีชื่อเสียง ระดับประเทศอย่างพวกพี่ๆเขาบ้างครับพี่
เปิดมาเนี่ยอุปสรรคมีอะไรเป็นไงบ้างแล้วเราแก้ไขมันยังไง
อุปสรรคก็มีครับพี่บางทีงานทำไปมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราก็แก้ไขตามอาการรถอย่างเงี้ยพี่
แนวทางในการทำธุรกิจของเราฮะ
ให้ผมจะให้แฟนเป็นคนหาลูกค้าทางแอปสีฟ้าแล้วก็ แอปต่อต่อนะพี่ อ่าแล้วก็เข้ามาก็จะให้ลูกค้าให้แฟนเป็นคนคุยรายละเอียดทั้งหมดอะผมก็จะมีหน้าที่ทำอย่างเดียวครับอนาคตน่าจะต้องดังกว่านี้แน่นอนนะพี่ก็อยากให้คนรู้จักเยอะ
อ่ะรถเราแข่งรายการไหนอะไรยังไงบ้าง
ๆผมไป รายการ RacingMania รายการเดียวเลยพี่แล้วก็ลงรุ่น เอฟ ห้า เอส พี แอล คันเดียวเลยที่ไป
อ่าเป็นรถอะไรฮะเครื่องยนต์อะไร
อ่า Revo เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เทอร์โบ เอฟ ห้า ครับผม บูทประมาณเจ็ดสิบครับ
งานอดิเรกทำอะไรครับ
ก็นั่งทำรถแข่งนี่แหละครับพี่
รถในฝัน
รถในฝันแล้วอยากมี Super Revo ครับ
ถ้าขอพรได้หนึ่งอย่างอยากได้อะไร
อยากได้ Super Revo ครับ
<laughs> อ่ะคำคมในการใช้ชีวิตแนวคิดของเรา
ไม่ขอแรงกว่าใครฮะขอแค่แรงกว่าเดิมก็พอแล้ว
<laughs> ช่องทางการติดต่อและเบอร์โทรครับ
อ่า Facebook สปอินเตอร์ซิ่งครับ ถ้าเพจร้านก็จะเป็น SPY Garage Bangbon ครับ
ครับผมขอบคุณครับ